เอาเลยครับมา
อ๋อ อ้าว อ๋อ บางคนเจอจุ๋ยกับบางคนไม่ได้เจอใช่ไหม ก็คืออย่างที่บอกไปอะค่ะว่า วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ไม่ตรงกับจัดรายการ เพราะปกติเนี่ยจุ๋ยต้องอัดรายการตลอด 5 ปีติดมาแล้วที่จะต้องอยู่ที่ Workpoint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดงานไม่ได้ เราก็ไม่ได้เจอแฟนคลับแบบเหมือน meeting กันจริงจังแบบนี้มาหลายปีค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครบ 12 ปีของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย จัด meeting ในวันเกิดของตัวเองอะค่ะ
เรียกว่าหวานโชว์แฟนคลับ
จริงๆมันไม่ได้แบบเราไม่ได้กะว่าจะมีซีนอะไรเหล่านี้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆก็คือทำตามกิจกรรมที่วางมา อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแฟนคลับเขาก็แบบเหมือนมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมันก็เลยเหมือนเป็นจุดทำให้เราแบบ ซึ้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้พูดได้กล่าวอะไรกับเขาเล็กน้อยอะค่ะ
อย่างพุฒเองไปเป็นพิธีกรเราชวนเขาไปหรือว่ายังไง
ก็คือชวนไปค่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแฟนคลับจุ๋ยจะเป็นแฟนคลับที่เรียบร้อยหมายถึงว่าจะเงียบๆจะแบบจะกระตุ้นอะไรมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นจุ๋ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี skill ในด้านที่แบบว่าเรียกเสียงหัวเราะหรือรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนไปช่วยแต่ในช่วงแรกจุ๋ยก็จะเข้าไป ดำเนินกิจการรายการของจุ๋ยเองก่อนแล้วก็คือให้เขาช่วยในช่วงของการเล่นเกมอะค่ะ
เขาบอกว่าเป็นงานครอบครัวพี่จุ๋ยเพราะว่าพี่พุฒมาช่วยเป็นพิธีกร
<chuckles> คือคอนเซปต์ของงานมันคือรัฐยา Family อยู่แล้วค่ะ 12 ปีที่รักกันมา ก็ถ้าครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วจุ๋ยมีลูกพี่ลูกน้องที่ไปเป็นนักดนตรีแล้วก็ร้องเพลงให้ด้วยค่ะแล้วก็พี่ชาย2คนก็ไปแล้วเราก็อยากให้บรรยากาศของงาน meeting เนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนแฟนคลับกับศิลปินเราต้องการให้เหมือนกับพี่น้องเป็นพี่สาวน้องสาวน้องชายอะไรเงี้ยที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็อารมณ์เป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องการเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็เลยจัดแบบในร้านที่เป็นสวนๆเป็นสีที่เราชอบขาวฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
มีคุณแม่เราไปร่วมงาน meeting ด้วย
จริงๆวันนั้นคุณพ่อคุณแม่คือชวนไปค่ะแต่ว่าท่านติดภารกิจค่ะจะต้องไป งานของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จุ๋ยก็เลยเหมือนกราบท่านตอนเช้าเพราะปกติทุกๆปีถ้าไม่ได้มีโอกาสกลับที่ประจวบก็จะโทรหาคุณแม่อยู่แล้วอะค่ะอืม
เห็นว่าตัวพี่พุฒเองมีให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่เราด้วยว่าจะดูแลเรา แทนคุณแม่
<laughs> อันนั้นเป็นเขาพูดบนเวทีอะนะคะแต่กับคุณแม่ก็คือเหมือนผู้ใหญ่เวลาเราไปเจออะค่ะไม่ว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ก็จะฝากฝังว่าดูแลกันด้วยนะอะไรเงี้ยเป็นปกติอะค่ะเป็นคำพูดธรรมดาที่ก็ต้องพูดกันอยู่แล้วทุกครอบครัวอะค่ะไม่มีอะไร
พอได้ฟังแล้วแบบเขินไหมเหมือนค่อนข้างหวานเนาะ
เออ <chuckles> จริงๆก็ดีใจค่ะก็ดีใจแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนมีคนพูดอะไรดีๆทำอะไรดีๆให้เราอย่างเงี้ยมันก็ปลาบปลื้มใจไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทำให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิททำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะวันนั้นก็มีเพื่อนสนิทในกลุ่มไปด้วย
เขาพูดอะไรประมาณนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยนะคะแต่ว่า ก็มีการคุยกันส่วนตัวหรือพูดกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้ต่อหน้าแฟนๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรก ที่เราเหมือนเราพูดให้เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับฟัง
อย่างโมเมนต์ที่เขาพูดวันนั้นที่จุ๋ยร้องไห้
จริงๆจุ๋ยร้องไห้มาจากตั้งแต่ที่แฟนคลับทำเซอร์ไพรส์แล้ว มันต่อเนื่องกันมาเพราะแบบเขาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้พูดความในใจว่าตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนเรา รับบทบาทอะไรอะไรเงี้ยก็อยู่เคียงข้างกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวที่มันออกมา ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวจุ๋ยทุกคน ยังรักกันศรัทธาในตัวกันและกัน คือจุ๋ยอาจจะเป็นเมนของใครอะไรเงี้ยที่ทุกคนเชื่อมั่นและเอาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจอะค่ะ
พุฒเองหอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ไปเซอร์ไพรส์
อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่า
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่ได้กะว่าจะมีอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
นอกจากช่อดอกไม้แล้วมีประโยคเด็ดด้วยค่ะว่าแบบจะดูแลเราด้วยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนแซว
<laughs> ไม่มัน
เต็มพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
No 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 ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่เขาคงแบบอยากที่จะ
<laughs> ใช่หลายคนแซว
บอกแฟนคลับในบางอย่างว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรประมาณนี้อยากน่าจะสื่อสารแบบนั้นมากกว่าค่ะแต่ด้วยความที่จุ๋ย sensitive มาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นงานที่เริ่มพูดคุยกันมันก็เลยไปน้ำตามันก็เลยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างวันนั้นก็ happy ดีใจค่ะ
เปิดตัวขนาดนี้ให้เรียกแฟนได้
ก็อย่างที่พุฒตอบไปว่าเราก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะหมายความว่าในจังหวะชีวิตที่มันลงตัวมันพอดีเดี๋ยวมันก็จะไปตามทางของมันเองการกระทำทุกอย่างมันชัดเจนหมดอยู่แล้วค่ะ
ทำไมถึงยังไม่อยากใช้คำแดง
ก็ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆคือที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างเราอยู่ในที่สาธารณะเราเป็นคนที่อยู่ในที่สว่างอะไรแบบนี้บางทีการพูดบางคำไปมันก็จะเป็นการผูกมัดหรือมัดตัวไปนี่จุ๋ยคิดว่ามันเป็นเหตุผลของคนที่ยืนณตรงนี้อะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยค่ะทุกอย่างตอบนักข่าวตอบทุกคนหรือว่าทำตัวปกติเหมือนที่ทุกคนทำเหมือนคนธรรมดาที่ไม่ได้มีอาชีพนี้ทำเพียงแต่ว่าคำพูดในบางครั้งในการที่เราตอบสื่อออกไปมันได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้จะไม่ใช้คำว่าแฟนแต่ว่าพี่พุฒก็เคยบอกว่าพี่จุ๋ยคือคนรู้ใจที่สุดนะคะล่า
หลายคนจะมอง
<chuckles>
สุด
จริงๆเขาก็เป็นคนรู้ใจเราอะค่ะบางทีบางเรื่องมันไม่ได้พูดอะไรกันมากแค่มองกันก็จะรู้สึกแล้วว่าคิดอะไรอะไรเงี้ยบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องพูด
กลัวคนจะมองว่าเป็นปากแข็งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่แข็งแล้วนะอันนี้ก็ไม่แข็งแล้วนะ
คือทุกอย่างภาพชัดเจน
ใช่มันชัดเจนหมดแล้วเพียงแต่ว่าก็ใช้คำเลี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสไตล์ <laughs>
ค่ะ ไปเกาหลีมา
อะไร
อ๋อคือจุ๋ยอะไปเจอเหมือนแบบ ทำธุรกิจที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป survey อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนบอกว่าทำไม
ปกติเวลาเราไปด้วยกันเราจะลงรูปแต่ครั้งนี้เราเหมือนแบบไม่ลงรูปคู่เลย
ไม่ลงรูป
คือมันไปช่วงเวลาระยะเวลาแป๊บเดียวมากค่ะไม่กี่วันน่ะค่ะแล้วก็มันแบบ
อะ
ไม่ได้อยากที่จะแบบเอ้ยต้องมาป่าวประกาศว่าไปกันอะไรเงี้ยเพราะว่าพอประกาศก็เดี๋ยวก็มีข่าวมีอะไรอีกแต่ว่าก็มันก็ปิดไม่ได้ค่ะจุ๋ยก็ไม่ได้คิดว่าจะปิดหรอกนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้อยากลงรูปอะไรมากเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้แบบโอ้โหแต่งหน้าแต่งตาบางทีมันไปแบบมอซอไงเพราะมันไปเหมือนแบบเราต้องไปคุยงานบางอย่าง
อัน
แต่
แสดง
นี้เป็นความ
หลายคนมอง
ว่าเราก็กลัว
ตกลงของ
ว่าเราสับขา
กระแส
เราสองคนหรือเปล่าคะว่าจะไม่ลงรูปกันอะไรเงี้ย
หลอกเพราะว่า
คือณตอนนั้นก็ไม่ได้ตกลงว่าจะลงรูปหรือไม่ลงรูปอะค่ะแต่บางทีมันไปกันแบบเงียบๆบางทีมันก็สบายใจดีนะตอนนั้นอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันมีคนหนึ่งแบบพี่บุญบางเช็คอินว่าอยู่ที่บ้านหลายๆคนก็เข้าใจผิด
อ้อ ไม่เลยไม่เลยคือกลับมาแล้วแล้วเขาไปหาคุณพ่อคุณแม่อะค่ะเป็นปกติถ้าจะมีวันว่างเขาก็จะพยายามไปวันสองวันก็ยังดีแต่ตอนนั้นเรากลับมาแล้วบอกอย่างที่บอกว่าไปแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่าพอปิดกล้องปุ๊บมันมีเวลาแค่อยู่ไม่กี่วันแล้วจุ๋ยก็ต้องมาทำถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าทำไมเราไม่เช็คอินที่นั่น อืม แล้วไปที่นั่นได้มีการแบบถ่ายรูปอะไรกันบ้างไหมครับหรือว่าไม่มีเวลานั้น
ทริปนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะอย่างที่บอกว่าไปธุระจริงๆอะค่ะ
อืม
พอมันไม่มีรูปคนก็เลยมองว่าไปกันสองต่อสองไม่อยากแบบ
เปิดเผยอะไรอย่างงี้
<chuckles> จริงๆก็ไปเจอเพื่อนๆที่นู่นนะคะมีรุ่นน้องอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปคุยธุระบางอย่างอืม
ตอนที่ไปก็คือไปกันสองคนแต่บังเอิญไปเจอ
ตอนเดินทางใช่ค่ะ
อืมแต่ไม่ได้สับขาหลอกแบบไม่ได้ตั้งใจเช็คอินอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่หรอกไม่หรอก <chuckles> เพราะว่าจุ๋ยกลับมาก่อนหน้านั้นนะคะถ้าจริงๆแฟนคลับที่เขารู้อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพุฒกลับมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปบ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจุ๋ยก็ทำงานพอกลับมาปุ๊บจุ๋ยทำงานทันที
อืม
ค่ะ